วันนี้เราจะมารีวิวของกิน
จาก TikTok
TikTok เ
เย
เอ้
ออ แต่กลิ่นมันแย่มากเลยนะตอนไม่แช่น้ำอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนหญ้
ยังไม่ได้
อ่ะ ดมก่อนอ่ะ
า
ดมก่อน
มันคือหญ้าเว้ยรู้ป่ะ จริงเหรอ
แม่ แม่
คุณเหรอ
เขียวมาเชียว
ลองกันเลยดีกว่า แต่เผ็ดมากเป็นไง ฟันแตกไหมยังอ่ะ
เหล็กน่าจะหลุดแล้วตอนนี้
แล้วใส่เออแล้วใส่เหล็กมาด้วยอ่ะ
มันคือขนมผู้หญิงอะ
ไม่
ขนมสาวๆเปล่า
เฮ้ยนี่คุณซัดเหรอ
ขนมสาวๆ ขนมสาวๆไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แย่แย่แย่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีความเห็น
ขนมผู้หญิงชอบกินเพราะว่าภรรยาผมก็น่าจะชอบผม
ไม่มีความเห็น
ภรรยาผมก็น่าจะชอบผม
ภรรยาต้าชอบผมอะไรอ่ะ
ภรรยาผมน่าจะชอบขนม
อวดอวด
อวด
อวด
ไอ้เหี้ย
แฟนอ่ะ
อวด
เฮ้ยดีๆก็อวดแฟน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อย่างที่เห็นนะครับนี่นี่วันนี้เราจะมารีวิวของกิน
จาก TikTok
TikTok เ
เย
เอ
ออ
้
เราเชื่อว่าหลายคนเห็นใน TikTok แล้วก็อยากซื้อมากิน
ใช่
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่
วันนี้เราเหมามาทั้ง TikTok ให้แล้ว
เฮ้ย
ใช่
เออ
ทาง TikTok เลยเหรอ
เออ
พี่มันจะเหลืออีกเยอะเลยนะ
ก็เอาเป็นว่าของขึ้น
แล้ว
อ่
ชื่อ
เออเราเห็นร้านไหนที่เอ้ยเห็นแล้วมันน่าสนใจเห็นแล้วมันต้องโดนอะไรเงี้ยเราก็ลอง
า อ่า
ใช่
กดกดมาสั่งแล้วก็กินให้ดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเราจะมีการให้คะแนนกันด้วยว่าเอ้ยโอเคไหมควรซื้อกินไหมอะไร
อ่า yes
ใช่
อ่าวันนี้ที่เรามีมาก็จะมีทั้งหมดแปดอย่างอ่ะเราเริ่มจากอะไรก่อนดีโบ
แปดอย่าง ของคาว
ของคาวเพราะว่า
<laughs> เป็นเสียงเดียวกันเลย
กินข้าวไม่กินหวาน
ไม่กินหวานสันดานไพร่
ใช
ขนาดกูเป็นไพร่ก็ได้
่
เอ้า
พะยะค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะของคาวเอาอะไรก่อนดี
ต้องกินจากรสน้อยที่คิดว่ารสน้อยค่อยๆขึ้นไป
งั้นก็ต้องเป็นไอ้ผักเนี่ยแหละปะ
อ่า ใช่
อ่าโอเคเราจะกินผักอันนี้ก่อนนะอ่ะ
yes
มา
ตึ้ง
อ่าครับอันแรกก็จะเป็นผักก้งฉ่ายผักงูเขียวนั่นเองซึ่งที่เห็นอยู่ในชามเนี่ยมันคือการแช่น้ำมาแล้วเพราะว่าในนี้เขาบอกว่า
ต้องแช่น้ำสามชั่วโมง
แช่น้ำสามชั่วโมง
สามชั่วโมงก่อนที่เราจะเอามาประกอบอาหารหรือเอามากินนะครับราคาถุงนี้อยู่ที่แปดสิบห้าบาท
yes อ่า
อ่า เนี่ยตอนแรกมันมาเล็กๆอย่างนี้เห็นปะ
อืม
มันมาแบบแห้งๆอย่างนี้พอแช่น้ำโอ้โห
อ่า
เหี้ย
เฮ้ย
อือหื
มันมันมันยาวไปไหมอะ
อ ทีละคนได้ไหม <laughs> เห็นแล้วมันแบบหือ
เคยกินผักกาดดองในกระป๋องปะ
อ่า
สัมผัสมันจะหยุ่นหยุ่นเด้งๆเหมือนแช่อิ่มมา
กลิ่นมันจะแบบว่า
จับฉ่าย กินมันต้มจับฉ่าย
ก้านคะน้าอย่างเงี้ย
เอออ่ะลองกินกันเลยว่ะ
เออ
อื้อหือ
โอ้ สัมผัสแรกนะเคี้ยวกรอบมากอ่ะให้ฟัง ค่อนข้างกรอบ
ใช่
กรอบเลยอ่ะแต่ว่ามีรสชาติไหมไม่มีรสชาติ
ใช่
อัศจรรย์มากทุกคน เราคิดว่ากลิ่นที่มันเหม็นๆนี้จะไม่อร่อย
เออ
ไม่มีรสชาติเลย
ไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติ
เขาเขาก็เลยบอกว่านี่ข้างหลังเขาเขียนบอกว่าเอาไว้ทำเมนูพวกผัดยำส้มตำใส่หม้อไฟหม่าล่าก็ได้เขาบอกมาอย่างนี้เราก็เตรียมมาให้แล้ว
อ๋อ
เรามีน้ำยำค่ะทุกคน
นี่
นี่
น้ำยำเรามาพร้อมแล้วนี่นี่
แล้วมันกินแบบยังไม่แช่แช่น้ำได้ไหม
เอออยากรู้เหมือนกัน
คือผมมันไม่รู้ว่าลองกินแบบไม่แช่น้ำได้ไหมแต่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแต่กลิ่นมันแย่มากเลยนะตอนไม่แช่น้ำอ่ะ
กลิ่นมันเหมือน
ยังไม่ได้
อ่ะดมก่อนอ่ะ
หญ้า
ดมก่อน
มันคือหญ้าเว้ยทุกคน จริงเหรอ
แม่ แม่เขียวมาเชียว
คุณเหรอ
ดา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 
อย่างแย่
อ่ะ
อันนี้ไม่มีความกรอบเลย
ไม่มีความกรอบ
เหนียวไหม
เหนียวเหนียวอย่างเดียว
เหนียวแล้วก็
กัดขาดปะ
กัดเคี้ยวขาด
ก็ข้าวได้
อ่า
แต่ว่ามีความเค็มหน่อยนะ
เอ๊ะทำไมผมรู้สึกถึงของโปรดของรักของโปรดของผม
มันบุยๆใช่ไหม
ใช่มันเหมือนไอ้บัวคืนชีพอ่ะ
ไอเออมันจริงมาเรามาลองชิมกันเดี๋ยวอะตะเกียบไปคนละคู่ยำงูเขียวร่วมสาบาน
เออ อ่ะ
ชน
ชน
กระดกเว้ย
เฮ้ย
เราดูเบียวอยู่นะ
ไปสุดซอย
เข้าใจแล้ว ทำไมคนถึงเอาไปยำ
อืม อืม
ใช่ไหม
เออ
มันดีอยู่นะ
ใช่แล้ว texture มันแบบกรุบๆอ่ะใช่
มันกรอบมาก
อืม
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเสียงเคี้ยวไหมตอนเนี้ยแต่ว่า ในในหัวแล้วตอนนี้มีแต่เสียงกึบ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 คือเอางี้ถ้าใครไม่รู้ว่า จะซื้อผักอะไรไว้อะเรากลัวซื้อไว้แล้วเดี๋ยวผักเสีย
อืม
เนี่ยแนะนำ
อืม
อันเนี้ยดี
อืม
อืม
อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาแช่น้ำไม่เสียแน่นอน
อืมพี่คุยเลยพี่คุยเลย
เอาเอาให้กูพูดเลยเหรอ
อืมพี่คุย
อร่อยแล้วเนี่ยคนเนี้ย
อร่อยกันอยู่สองคนเนี่ย
เออ นะครับก็ถ้าใครสนใจก็นี่เลยผักก้งฉ่าย
กงถ่ายมาจากประเทศจ
กงชายงูเขียว
อ่
ีน
อ่า
าราคาแปดสิบห้าบาทคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดีคิดว่าคุ้มไหมที่จะซื้อมา
ผมให้ สามคะแนนสำหรับผมมันอยู่ในสินค้าที่ กำลังดีกำลังคุ้มค่า
อืม
อ่าแล้วก็กินกินได้ค่อนข้างเยอะกับซองหนึ่งเนี่ยรสชาติก็ถือว่า
อืม
ยังแบบยังกลางๆเพราะว่ามันไม่ไม่จริงๆตัวของมันเองมันไม่ได้มีรสชาติอะไรที่โดดเด่นแต่
อืมอืม
อืม
เอาไปทำกับ
อย่างอื่น
อย่างอื่นอ่ะดี
หนูให้สี่คือหยิบมานิดนึงได้ต้องเท่านี้ถ้าเอาไปแช่น้ำ
อืม
yes
คือเอาจริงๆถ้ากินคนเดียวอิ่ม มื้อเดียวคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อิ่มแต่ที่หักคะแนนอ่ะเป็นเพราะว่า ขั้นตอนมันอาจจะเยอะยุ่งยากไปหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าต้องไปหาน้ำยำต้อง
อืม
อ่า
ไปหาผัดเพิ่ม
อ่า
อืม
อะไรเงี้ย
อ่าแล้วมันต้องอันนี้มันต้องรอ
คือ
สามชั่วโมงต้องแช่
ใช่มันต้องรอสาม
ใช่
น้ำด้วย
ชั่วโมงด้วยใช่ก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ในการกินขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมคิดเห็นเหมือนโบให้สี่
อ่า อ่า
คือถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่า
อืม
อืม
ถ้าเราคิดว่ามันคือของกินเล่นในยามที่เราเอาไปทำน้ำยำ
อืม
เพื่อที่จะแบบ ลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมผมว่าโอเค อีกเรื่องด้วยก็คือต้องแช่น้ำสามชั่วโมง
อืม
บางทีแบบฉันหิวแล้วอะ
อืม
แล้วลืมแช่ต้องรอสามชั่วโมงอะนะ
อืม
ว่าจะกินแห้งๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวเค็ม
ได้กินเป็นบ๊วย
<laughs> กินเล่นเหรอ
เออแต่เป็นบ๊วยแทน
ก็ผมก็เลยคิดว่าจะหักคะแนนตรงนี้ไปแค่หนึ่งคะแนนก็ให้สักสี่อะไรเงี้ยแต่ว่ากินเล่นกินอะไรกินกับน้ำยำโหผักกรอบ
อ่า อ่า
อร่อยเลย
มากอร่อยมาก ก็ความคิดเห็นของเราประมาณนี้ไปเราไปอันต่อไปดีกว่าของคาวต่อไปอ่ะครับน้ำพริกไข่มันกุ้งและน้ำพริกไข่ปู
มันปู
ปูมัน
มันเออสูตรเด็ดเมืองจันทร์นี
เอ่อ
เออสองขวดเนี้ยร้อยห้าสิบบาท
อ่า
อ่า
เราจะผสมเป็นมันกุ้งมันกุ้งทั้งคู่ก็ได้หรือมันปูมันปูทั้งคู่ก็ได้หรือจะสั่งมาแบบเราก็คือ
อืม
อ่า
มันกุ้งกับมันปู
ก็เลือกได้แล้วเขาก็จะขายเป็นคู่
อย่างละหนึ่ง
อ่ะอันแรกนะมันปู
เอส
อ่ะเรามาลองกินแบบเพลนๆกันก่อนไม่มีข้าว
อืม
จริงๆเขาบอกว่าควรกินกับข้าวแหละ
อืม
มีเนื้อปูด้วย
อ้าวกินไปแล้วเหรอไวยังวะ
อ้าว
อืมโอ้เนื้อปูแน่นมาก
น้ำปูของจริง
สิ่งแรกที่เข้ามาก่อนเลยนะกลิ่นเค็มของปูอ่ะ
อืม
อืม
แบบฮึบขึ้นมาเลย
ทะเล
ใช่
แต่เผ็ดไหมไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่ ในฐานะคนที่ไม่กินเผ็ดก็คือกินได้
อืม มันไหมไม่ได้มันขนาดนั้น
ก็ไม่ได้มันขนาดนั้น
แต่ว่าเนื้อปูรู้สึกชัดเจนเลย
เนื้อปูเนี่ยรู้สึกชัดเจนรู้สึกชัดกว่า
อ่า ไอ เราเราก็ต้องมีข้าวดีวะคนนั้นเขาข้าวเหนียวเราข้าวก็ได้
งั้นผมเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่ะไอ้เหี้ย กูก็อยากกินข้าวเหนียวกูเลยสั่งมา
เอา
อ่ะ ไอ้เหี้ยเอาผักโขงถ่ายไปแช่น้ำดิเอามากินด้วยกันกูว่าอร่อย
<laughs> กินด้วยกัน
เฮ้ยอร่อยจริง
ได้เป็นมื้อหนึ่งเลยอ่ะ
จริง
เออแล้วร้อยห้าสิบบาทเท่ากับว่าตก
เออ
ขวดละเจ็ดสิบห้าบาท
ขวดละเจ็ดสิบห้า เออเฮ้ยอร่อยปิดคลิปดิเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันเลย <laughs> อ่ะ
อ่ะมาลองมัน
มาลองมันกุ้งดีกว่า
กุ้ง ไข่มันกุ้ง
เอาไปเลยเต็มเต็มซัดให้เต็ม ลองกันเลยดีกว่า นี่นะครับ
เนี่ย
เต็มเต็มช้อนซัดไปเข้าไปตรงๆ
มันต่างกับ มันต่างกับมันปู ตรงที่แบบว่ามันปูเนี่ย
อืม
มัน
คือแค่เอามาลิ้นแตะจะได้กลิ่นแบบทะเล แต่
ใช่
ใช่
อันเนี้ยไม่เลย
ปูมันรู้สึกเลย
มันมาเป็นเนื้อปูเลย
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ค่อยรู้สึก
ใช่อันนี้ไม่
อืม
คือเขาบอกว่ามันมีเนื้อกุ้งด้วยใช่ไหม
ค่อยรู้สึก ใช่เขาใส่ทั้งเนื้อกุ้งแล้วก็ไข่กุ้งด้วย
อ่า อ่าแต่ไม่ค่อยรู้สึกแต่ถามว่าปูกับกุ้งกุ้งค่อนข้างมันกว่านะ
เห็นด้วย
มันและและนัวกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกับข้าวก่อนดีกว่า
อันนี้เห็นด้วย อืม
อ่ะ ข้าวเหนียวก้อนไม่โคตรใหญ่
มันดูเหมือนหนูเป็นคนโลภเลยอะ
ไม่ไม่เป็นไรอร่อยคำโตโหอร่อยจังไป
อืม
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่า
อันนี้มันกว่า
อืม
ถ้ากินกับข้าวที่มีแบบน้ำพริกเออที่มีผักมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันกุ้งอ่ะกินแล้วมันจะมันกว่า
อืมอืม
นัวกว่า
มันจะสนุกกว่า
ใช่
แต่ถ้าแบบกินกับข้าวเปล่าๆมันปู
อืม
อร่อยกว่า
ข้าวข้าวเปล่าๆแล้วตักมันปูอ่ะ
กินอันนี้แกมน้ำพริกมันปูอ่ะดีกว่า
สะใจ อืมอ่ะคิดว่าจะให้คนละกี่ดาวดีครับ
มันปูสี่ดาว
อืม
มันกุ้งสองดาว
สองใช่ไหม
ใช่ของน้ำพริกมันปูอ่ะกินแล้วมันแบบ
ได้เนื้อใช่ไหม
ได้เนื้อแล้วก็ชัดเลยแต่ของ ตัวมันกุ้งอ่ะสำหรับผมอ่ะมันรู้สึกแต่นัวนัว
อืม
นัว
อืม
มันมัน
นัวแบบเอ๊ะนี่คือไม่รู้ว่ากินมันกุ้ง
เออ
อ่าไม่รู้ว่ากินกุ้งเลย
โบให้ มันปู ห้าดาว
อืม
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 ส่วนมันกุ้งเนี่ย ให้สามจุดห้า
อ่ามีจุดห้ามาด้วย
ให้จุดห้าด้วย
อ่าเพราะว่า
ไอ้กุ้งเนี่ยเห็นด้วยกับพี่ทีคือมันไม่ได้รับรู้ว่าเป็นกุ้งตะโกนถ้าเทียบกับปูพอมันมีตัวเปรียบเทียบอ่ะมันเลยรู้สึกว่าปูอ่ะมันอร่อยกว่ากุ้งมาก
อืม อืม
ใช่
อืมรสชาติมันชัดกว่ากลิ่นชัดกว่า
อืม
อืม
กินกับข้าวเราไม่จม
อ่า
อ่า
อืม
อันนี้ไม่ได้เป็นกุ้งตะโกนเป็นกุ้งกระซิบ
กุ้ง <laughs> อ่ะของผมนะของผมก็คล้ายๆของโบผมให้ปูเต็มเลยห้าดาว
ซะหน่อยซะหน่อย อ่า
แล้วผมรู้สึกว่าด้วยราคาของมันด้วย
อืม
อือฮึ
ด้วยความที่เขาให้เนื้อปูมันเน้นๆอ่ะ
อืม
ให้เลยห้า
yes
แต่กุ้งอ่ะผมให้สามคือมันกินแล้วมันไม่ได้รู้สึกมันเหมือนกินมันกุ้งทั่วๆไป
ใช่
อืม
กับน้ำพริกทั่วๆไปไม่ได้แบบโอ้โดดเด่นอะไรมาก
ครับ อืม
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 แต่ปูนี่ทีเด็ดของจริง
ของจริง
เออสองขวดร้อยห้าสิบบาทบอกเลยว่า
ราคาดีมาก
ราคาดีแถมอร่อยมากอ่ะนะครับอันต่อไปก็จะเป็นพริกกากหมูรสต้มยำมี
อืม กากหมู
เย่
สองแบบตรงนี้ที่เราสั่งมาอันนี้เป็นแบบเผ็ดน้อย และอันนี้เป็นแบบเผ็ดมากเออถุงละห้าร้อยกรัมนะครับ
เผ็ดมาก ใช่
yes
อ่า
ได้เยอะอยู่นะห้าร้อยกรัม
เออเยอะมาก
ราคาเท่าไหร่
เออ
อ่ะเรามาลองกันเลยไหม
อืม
yes
อ่ะเอาแบบไหนก็ดีแบบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
แกะทั้งคู่อะพี่
เฮ้ยเอาพร้อมกันเลยไปเลยแล้วกัน
อ่ะคลิปเกพี่ทีแกะ
อืมแพ็กเกจจิ้งเขาฉีกง่ายมากเป็นซิปล็อกนะ
อืม
เอ
yes
อ
กินไม่หมดเก็บกินต่อได้อีก
กินใช่ไม่เหนียวแน่นอนเพราะว่ามีซิปล็อก
ใช่
อืม
อ่ะนี่เผ็ดน้อยนะ อ่า พอแล้วก่อนนะโอเค
โอเค
มานี่นะครับนี่นะ ดมก่อน
ไม่ค่อยมากิน
ค่อนข้างเหมือนแคบแคบหมูกลิ่นคล้ายๆแคบหมู
อืม
ถ้าเอาซื้อไว้ที่บ้านนะ
อืม
นั่งดูหนังนะ
วันเดียวแหละ
เพลิน
วันเดียวหมด
ยิ่งกว่าป๊อปคอร์นอีก
หมดแน่นอนคือรสชาติทำมาดีมาก
ไม่ค่อยเผ็ดฟังจากที่เคี้ยวเมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ยินไหม
โอ้
ไม่เหนียวเลยสักนิด
ย
ไม่เหนียว
ไม่มีความเหนียว
สด
ไม่มีความเหนียวเลยแล้วก็ได้มีความรสต้มยำอยู่นิดหน่อยนี่
แต่ว่ามีกลิ่นมะนาวอยู่
เออมีกลิ่นมะนาวค่อนข้างชัดเจนอืม
อืม ใช่
อืมชัดอยู่นะกินกับข้าวอ่ะ
อืม ก็คือ
เพลินเลย มา
เอาอิ่มแล้วแหละ
อะไรอะไรชัดนะ
อ่ะเอาเผ็ดไป
<laughs> อ่าโอเค
นะ เดี๋ยวผมเอาเป็นตะเกียบดีกว่า เดี๋ยวมันจะเปื้อนมือกับรสเมื่อกี้
เฮ้ยเขามีใบมะกรูดอบแห้งมาด้วย
นี่เขามีใบมะกรูดอบแห้งมาด้วย
เออนี่ในนี้มันมีใบมะกรูดคลุกแห้งแล้วจริงๆถุงนี้ก็มีนะแต่ว่า
ใช่ มีทั้งคู่
เออเราเราไม่ได้เทออกมาให้เห็นลองกันเลยดีกว่า
มา
แบบเผ็ดมากเป็นไง ฟันแตกไหมยังอ่ะ
อืม
เหล็กน่าจะหลุดแล้วตอนนี้
แล้วใส่เออแล้วใส่เหล็กมาด้วยอ่ะ
แต่หนูว่าไม่ค่อยต่างกัน
นั่นดิเผ็ดมากเหรออันเนี้ยเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าตรงนี้จะเห็นแบบผงพริกเยอะมากเลย
ใช่ ไม่ต่าง อืม
เนี่ย ตรงเนี้ยแต่ว่าเผ็ดต่างกันไหม
อืม
ไม่ต่าง
ไม่ค่อยต่าง
ผมไม่ต่าง
หรือมันยังไม่มาวะ
แต่มันมีเผ็ดมานิดนึงแหละจาก
เผ็ดแหลมๆมานิดนึงใช่ไหม
มันแบบเผ็ดปลายลิ้นอะเออแบบว่ากลืนลงไปหมดแล้วถึงจะรู้ว่ามันเผ็ดอะ
อืม เรามาให้คะแนนกันดีกว่า
โอเค
มา
ทั้งแบบเผ็ดปกติแล้วก็เผ็ดมาก
อืม
อืม
คิดว่ายังไงครับคนละกี่ดาวดี
เอาผมให้ห้า
ให้ห้าเลยเหรอ
ให้ห้าดาวเลย
อืมเพราะ
อืม
เป็น
ชอบอะไรฮะ
เป็นของกินเล่นที่น่าจะกินเพลินชิบหาย
อืม
อืม
แล้วก็รสชาติทำออกมาได้ค่อนข้างดี
อืม
อืม
คือแบบกิน เข้าไปคำแรกคือแม่งแบบเด้งเด้งปึ้งขึ้นมาเลย
อืม
แต่ว่ารสชาติไม่ค่อยต่างกัน
อืม
ใช่ใช่
ใช่รสชาติไม่ค่อยต่าง
เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยคล้ายๆกันเลย
ใช่
แต่เผ็ดอยู่อืม
เผ็ด
ก็มีความเผ็ดอยู่
อ่ะโบ
แต่ว่าโบโบให้สี่ดาว หนูรู้สึกว่ากลิ่นรสชาติความเป็นต้มยำอ่ะมันน้อยไป
อืม
ต่อให้เห็นเขาเรียกอะไรผงชูผงผงปรุงเนี่ยเยอะๆอ่ะแต่คือกินแล้วมันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นต้มยำขนาดนั้น
อืม อืม อืม
อืมอันเนี้ย
อ่า
เราจะเห็นด้วยกับโบเราให้สี่เหมือนกันเรารู้สึกว่า
อืม
ความเข้มข้นของต้มยำอ่ะได้มากกว่านี้อีก
อืม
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 ขอถ้าเพิ่มกว่านี้นิดหน่อยนะ มันจะ perfect เลย
อืม
อืม
คือเรากินแล้วรู้สึกว่าก็อย่างที่ที่บอกกินเพลินอร่อยแต่เราเป็นคนที่กินรสจัดคือไม่ได้หมายถึงว่าเผ็ดนะ
ใช่
อืม
อืม
แต่หมายถึงว่าชอบความจัดจ้านของรสชาติที่มันแบบต้องแบบ เน้นๆน่ะเรา
อืม
อืม
ชอบแบบเน้นๆซึ่งอันเนี้ยมีแต่ว่ายังไม่ได้แบบ
ไม่ได้ตะโกนขนาดนั้น
ไปสุดทางขนาดนั้นอ่ะเออก็เลย
อ่าเข้าใจ
เออ
รู้สึกว่าให้แค่สี่ดีกว่าอ่ะครับก็ถ้าใครสนใจก็นี่เลยถุงขนาดห้าร้อยกรัมราคาประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ สองร้อยห้าสิบบาทความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลายๆขนาดนะ
อ่า
มันมี
อ่า
ไม่ได้มีห้าร้อยกรัมอย่างเดียว
สี่ ใช่มันมีหลายขนาดมันมีสี่ขนาดมันมีขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมสามร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัมแล้วก็หนึ่งพันกรัม
yes
โอ้มีถึงหนึ่งพันเลย
เออ
เน้นเน้น
อันนั้นกินกินทั้งเดือนอ่ะหนูว่า
เน้นเน้น
<laughs> ก็คือกินปุ๊บก็คือเข้าโรงพยาบาลเลย
เออ
เออ
ช็อกเพราะไขมัน มาเป็นของหวานกันบ้าง
yes
นะฮะวันนี้เราก็มีเป็นมันเทศหนึบอ่า
อ่าฮะ
อ่า
เออมีทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับ
อืม
เป็นมันม่วงมันเหลืองอ่าถุงนี้นะครับราคาห้าสิบบาท
อ่า ถือว่าใหญ่นะอันเนี้ย
เยอะนะ
อืม
เออแพ็กเกจจิ้งก็จะประมาณนี้อ่านี่นี่อ่ะเริ่มจากสีอะไรก่อนดี
ลอง
สี
สีเหลืองไหม
สีสีเหลืองก็ได้
อ่าสีเหลือง yellow
โล่นั่นไงกูว่าแล้ว
เออ อ่ะ
โอ้ย กิน
กลิ่นมันเหมือนมันเชื่อมเคยกินขนมมันเชื่อมปะ
อืม เคย
เออ อ่ะกินกันก่อนไม่รอกูแล้วไอ้พวกนี้นี่
เอา
เอ้า
ก็บอกให้กินเลยไม่เหรอ
<laughs> โอเค
เนี่ย กัดได้เลย ไม่เหนียวไม่หนึบด้วยไม่ยืดไม่อะไรเลย
เอิ่ม จริงจากที่เมื่อกี้ใช้นิ้วบีบๆดูอะคิดว่ามันจะเหนียวกว่านี้นะ
อืม
อืม
ไม่ได้กัดแม่งแบบไม่ได้นี่เดี๋ยวไม่มีความเหนียวเลยเลย
อืม
อืม
คือกินได้
อารมณ์เหมือนมะม่วงกวนแต่ว่าไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
อืม ใช่มะม่วงกวนทุเรียนกวนอะ
อืม
เหมือนมะม่วงกวนทุเรียนกวนแต่ว่ามะม่วงกวนทุเรียนกวนบางทีมันเหนียวไงแบบติดฟันใช่ไหม
texture ประมาณนั้นเลย อืม
อืมอืม
อืม
แต่นี่คือกัดเคี้ยวง่ายเพลินๆเลย
ใช่
อืม
เลื่อน
อืม นี่สีม่วงนะฮะสีม่วง ชน
เหมือนนิ้วสุคุนะ
แต่อันนั้นเขาไม่เคี้ยวนะเขากลืนนะ
นี่มาเดโม ว้าว
texture เหมือนกัน
อืม texture เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยแต่อันเนี้ยผมว่ามันมีความเป็นมันมันหวานญี่ปุ่น
อืม อ๋อ
มันม่วงญี่ปุ่น
เออ
อืม
ชัดกว่า
ถ้าใครเคยกินมันม่วง
อืม
อืม
มันจะมีกลิ่นมันม่วงอยู่ในนี้
ใช่
เห็นด้วย
คือเขามีรสสีม่วงอย่างเดียวด้วยมั้งอืมแล้วก็มีรสสีเหลืองอย่างเดียวด้วย
อ๋อ
ก็ถ้าใครชอบแบบกลิ่นมันม่วงอย่างเดียวก็แนะนำ
อืม
อืม
ซื้อสีม่วงอย่างเดียว
ก็เลือกได้
ใช่แต่อันนี้เราซื้อแบบคละมาเพื่อที่จะลองทั้งสองรสอ่ะพี่คะแนน กี่ดาวดี
ให้ ให้เอ่อสี่ดาวถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ระดับกลางดีขึ้นมา
อืม
เพราะว่าส่วนตัวผมอะจริงๆอะผมไม่ค่อยได้กินพวกมันไอ้พวกพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
เอาเอาจากที่เคยกินพวกมันม่วงอะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเป็นมันม่วงของจริง
อืม อืม
อ่ะประมาณนี้
แต่ส่วนสีเหลืองก็ปกติเนาะ
อืม
สีเหลืองปกติมันคือไม่ได้ไม่ได้แย่เลยแต่แค่ไม่ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้เฉย
เออ อืม แบบเออ
โบให้ห้า
ๆอ่า
ให้ห้าเลยอ่
เพราะ
เนี่ยชอบจริง
า
ว่า
มันคือขนมผู้หญิงอะ
ไม่
ขนมสาวๆเปล่า
เฮ้ยนี่คุณจัดเหรอ
ขนมสาวๆขนมสาวๆไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แย่แย่แย่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีความเห็น
ขนมผู้หญิงชอบกินเพราะว่าภรรยาผมก็น่าจะชอบผม
ไม่มีความเห็น
ภรรยาผมก็น่าจะชอบผม
ภรรยาน่าชอบผมอะไรอ่ะ
ภรรยาผมน่าจะชอบขนม
อวดอวด
อวด
อวด
ไอ้เหี้ย
แฟนอะ
อวด
เฮ้ยดีๆก็อวดแฟน ซาโบเคยกินยี่ห้ออื่นเอางี้ละกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
แล้วมันแข็งกว่านี้มันกัดแบบ
อ๋อ
อ๋อ
มันกัด มันกัดไม่ขาดแบบเนี้ย
อืม
อ่า
บางคนอาจจะชอบแบบนั้นแต่เราอ่ะชอบแบบนี้
อืม
ทำไมเขาชอบแบบกัดไม่ขาดกันนะมันได้เคี้ยวหรือ
เออ อาจจะท้าทาย
ถ้าได้ฟันนะ
มันหนึบไงเ
ถ้าได้ฟันเนี่
อืม
ออคือแบบว่าชื่อหนึบก็คาดหวังให้มันหนึบหรือ
ย
เออกินสู้ฟัน
เปล่าอะไรเงี้ยแต่คืออย่างโบอ่ะโอเคอันนี้โอเคคือหมายถึงว่ากัดแล้วกินง่ายแล้วก็รสชาติ
อ่า
มันก็คือมันอะเออทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันหวานอันเนี้ยมันหวานญี่ปุ่นจริงๆเอออันเนี้
อืม อ่า
อืม
ยเห็นด้วยว่ากลิ่นมันชัด
อืม อืม
อืมก็เลยให้ห้า
ของผมน่าจะคล้ายๆทีก็คือให้สี่คือไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องซื้อกินขนาดนั้น
yes อ่าไม่ได้เป็นของที่โปรดปรานขนาดนั้น
ไม่ได้เป็นของที่เราแบบโปรดปรานขนาดนั้นคือถ้าเลือกกินของหวานก็อาจจะไม่ได้อันนี้เป็นอันแรกแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยกินเพลินเคี้ยวเพลินคือถ้าถ้าคนอื่นซื้อมาอยู่ในบ้านก็คืออาจจะมีหยิบหยิบบ้าง
อืม อือฮึ ใช่ อ่า
อืม
อ่าแต่ว่าแบบถ้ามีอย่างอื่นก็เลือกกินอย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เพราะว่าคือเขาทำรสชาติออกมาดี
อืมรสชาติโดยเฉพาะมันม่วงเนี่ยผมชอบมากชัดเจน
อืม
yes
ดีอ่ะสำหรับมันหนึบนี้นะฮะมันเทศหนึบราคาห้าสิบบาทสามสิบชิ้นมีทั้งแบบผสมแบบรสเดียวก็มี
รสเดียว
อ่า
อ่า
อืม
แบบรสเดียวก็จะเป็นมันม่วงรสเดียวหรือว่ามันอ่ามันเทศ
yes ธรรมดา
มันเทศ
รสเดียวไปเลยแต่อันนี้เราเป็นแบบผสม
มันเทศ แล้วมันเป็นถุงซิปล็อกนะ
อืม
เออ
ห้าสิบบาทได้เยอะขนาดนี้เลย
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เก็บในซิปล็อกคุณก็มีถุงแยกอยู่ข้างในอยู่แล้วเออแต่ว่าเก็บไว้เถอะสองชั้นเผื่อแบบ
อ่าใช่
อืม
มดคงมดขึ้นเราก็
ใช่
ซิปล็อกให้เรียบร้อยนะครับมาของหวานชิ้นสุดท้ายแล้ว
แทนแทนแทน
เออ
เออ
อันเนี้ยผมเห็นแล้วผม love มาก เพราะผมผมเป็นช็อกโกแลต lover
นี
นี่
เอ่อ อันนี้นะครับเป็นคิทแคทอัดกระป๋องนะครับ ราคา แปดสิบ บาท และอันนี้เป็นนูเทลล่าเออ
เทลล่า
นูเทลล่าอัดกระป๋องเหมือนกัน ราคา แปดสิบ บาท เช่นเดียวกันใช่
เออราคาจับต้องได้เด็กๆซื้อได้
ราคาแบบ
เออ
เด็กๆ คือพ่อแม่ซื้อให้เด็กๆกินได้เลย
คือ
อืม
แต่ก็นั่นแหละระวังหน่อย เออ เพราะช็อกโกแลตน้ำตาลเยอะนะครับ อ่ะ
yes
นี่ข้างในนะฮะ นี่ข้างในทาดา
อ่า
โอ้ยมีแท่งคิทแคทเป็นแบบแท่งๆเลย
เออ
แล้วก็มีแบบคลัช
ครันชี่อืม
เอ่อ crunchy หน่อยๆ แล้วก็คลุกกับตัวช็อกโกแลต
ก็คือ KitKat อันเดียวเลยปะเนี่ย
หรอ คือปกติกูกิน
มีมีแปะยังมีปักอยู่ข้างบนเหรอ อ่ะ
อ่ะ
มาเรามาลองกันดีกว่า
อ่ะ <laughs> เอาเลยพี่เอาเลย
อืม
อ่ะ
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันจะมีชิ้นเกรงใจ ผมไม่เกรงใจแล้วกัน
นี่ผมให้คุณเลยเนี่ย ไอ้แท่งนั้นนะ อืม เป็นไงฮะ ไม่มีใครตอบกูเลยตอนเนี้ย
กำลังนึกอยู่ว่า เรากิน KitKat กันเนี่ยเรา
รสชาติมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าปะ
เลอรสชาติมันเป็นยังไงวะเข้าใจ
ตัวอ่ะ งั้นเอามุมมุมมองผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ผมรู้สึกเหมือนกินโกโก้ครันช์ยามเช้า
เห็นด้วย
อืม ใช่
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคิทแคทขนาดนั้น
อืม
อืม
อ่า
อืม อืม
นี่ โอ้นูเทลล่ามีไอ้นี่มา
อะไรก้อนอะไรอ่ะ
มันคือ
อ๋อไอก้อนไอไอบีเรดี้ของนิวเทลล่า
อ่าอ่า
อืม
อืม
แต่ตัวข้าวพองมันต่างกันปะ
ข้าวพองต่างกัน
ข้าวพองเหมือนอันนี้มันจะเป็น
เออ เป็นแท่ง
เม็ดเม็ด
เป็นเม็ดเม็ดอ่าก้อนตันๆหน่อย
ใช่อันนั้นอ่ะ ฝั่งนั้นอะมันดูเหมือนแบบ
ๆอืม
อ่า
เป็นโกโก้ครันช์
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยพี่พี่ไปอ่ะอืมโอเค
นี่นี่นี่ นี่
โอเค โอเค
อ่ะ อ่ะกล้องดู
เนี่ย
เปรียบเทียบให้ดูเลย อันนี้คือฝั่งของนิวเทลล่า
นูเทลล่า
นี่คิทแคทนะ นี่นิวเทลล่า
อืม
ดูเม็ดมันจะไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยมันคล้ายๆแบบเหมือนโกโก้ครันช์โกโก้ครันช์มินิอ่ะ
เออ
อืมเป็นตัว
เออ
มีเป็นตัว
ซี
ใช่แต่อันนี้มันจะดูเหมือนแบบข้าวพองหน่อยอะไรอย่าง
ซี เออ
ใช่
นี้
นี่ไงฮะ ไอ้ก้อนใหญ่ๆนั้นมัน มัน มันมีอะไรอยู่ไหม
ผมว่าช็อกโกแลตรอบๆอ่ะ เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่า
คิดเหมือนกัน
อันเนี้ย ให้ KitKat ใส่มาอันหนึ่งอันเนี้ย
ให้บีเรดี้
ให้บีเลดี้ใส่มาอันหนึ่ง
เอออ่ะแต่ถ้าใครชอบกรอบๆอ่ะ
มา
ก็ต้องมาอันนี้
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้าวพอง
ข้าวพองค่อนข้างกรอบ
อืม
แต่ถ้าใครชอบแบบ เออ ไม่ได้กรอบแบบขนาดนั้นอ่ะ กินง่ายๆเพลินๆเหมือน
คอนเฟกโกโก้ครันช์อะไรอย่างนี้
กินโกโก้ครันช์ ก็ต้องอันนี้ เออ
yes
อ่ะ ส่วนตัวนะ ผมให้คะแนนก่อนเลยนะ ผมให้สอง สองสองจุดห้า
อืม
อ่ะ แถมให้หน่อย
อืม
มันก็เหมือนกับเรากินโกโก้ครันช์สมัยเด็กอ่ะ
อืม
ผมให้สองดาว สองจุดห้า ดาวประมาณนี้
อืมของผมให้สองผมส่วนตัวผมไม่ชอบกลิ่นของช็อกโกแลตที่เขาให้มา
อืมแล้วคุณได้ก้อนๆในสอง
มันมีความ
สองก้อนนี้ไปอ่ะ มัน มันอร่อยไหม หรือมันก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันยังไง
ผมว่ามันคือไอ้นี่แหละมันก็คือคิทแคทปะมาให้อันนึง
คิทแคทปรับมาให้
แล้วก็ไอ้บีเลดี้อ่ะเอามาให้อันนึง
อืม
เพราะว่าไอ้บีเลดี้เนี่ยคือมีนูเทลล่าแน่นอน
อืม
ใช่ มีช็อกโกแลตนูเทลล่าออกมา แต่ว่าผมอะรู้สึกว่าช็อกโกแลตสองอันเนี้ย ไอ้พวกตัวที่มันเป็นเฟกอ่ะ
อืม
มันมีกลิ่นที่เหมือนกันช็อกโกแลต
อืม
อืม
เหมือนกันเป็น เป็นช็อกโกแลตที่ใส่นมค่อนข้างเยอะ
อืม
สำสำหรับผมนะ
อืม อืมไม่ได้
อืม
เออ
อ่ะง่ายๆไม่ได้เป็นดาร์กช็อก
คือไม่ได้เป็นช็อกโกแลตพรีเมียมด้วยอืมอ่ะสำหรับโบ
ใช่ ใช่
<laughs> โบให้สี่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ โอเค
โอเค โอเค
โอเค
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน อ่ะ
เพราะ มันหวานอะมันนัวหนูกินได้
อืม
หนูว่าหนูกินได้หมดกระปุกมากกว่าไอ
แคบหมู
ไอแคบหมู
อืมอืม
อ่า อ่า
เออคือแบบว่าถึงแม้ช็อกโกแลตมันจะไม่ได้แบบว่ามีรสชาติที่โดดเด่น
อืม
อืม
หรืออะไรมากอะไรเงี้ยแต่คือมันกินเพลินมากทุกคน
อืม
อ่า
อืม
เออมันไม่
อืม
โอเค
ได้หวานจัดแบบหวานเจี๊ยบอย่างที่คิด
แต่ถ้าเทียบสองอันเนี้ยคือข้าวพองอ่ะอร่อยอร่อยกว่า
กรอบกว่า
แต่แต่หนูว่าไม่ชอบข้าวพองของไอ้กระปุกนูเทลล่า
ใช่
อืม
อ๋อ
คือที่มันเรียวๆอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะชอบเพราะว่ามันกรอบมันแบบ crunch
อืม
อืม
แต่ว่า สำหรับโบอ่ะมันเคี้ยวแล้วมันต้องกล้ำคำใหญ่อ่ะ
อ่า
อ่าเพราะมันเป็น
อ่าอ่าอ่า มันเม็ดมันค่อน
เม็ด
เออ
ข้างใหญ่ ที่ผมให้คะแนนน้อยไม่ได้หมายถึงว่าผมไม่ได้ชอบมันเลยนะ
อืม
เออ
คือถ้ามีอยู่ในบ้านผมก็คงกินหมดเหมือนกัน ก็สำหรับตัวคิทแคทอัดกระป๋องนี้นะครับ แล้วก็นูเทลล่าอัดกระป๋อง
Yes
กระปุกละ แปดสิบ บาท ถ้าใครชอบก็ลองหาซื้อกันได้ ถ้าใครแบบ เออ ฉันอยากหาขนมกินเล่น
อืม
หาของกินเล่นๆ นั่งดูหนังเพลินๆ กินอะไรเพลินๆ ก็นี่เลย
แล้วก็มันมีหลายเออมันมีรสอื่นด้วย
มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้มีแค่นูเทลล่าหรือว่าคิทแคทเท่านั้น
คิทแคท มีอะไรอีกครับ
อ่า
เออเปเปโลคินเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไมโลอืม
อ่า
เออ ก็คือแบบมีรสช็อกโกแลตหลายๆจากหลายๆยี่ห้อ
ใช่
อ๋อ มีทั้งไมโล
อ่า
มีอะไรอย่างงี้ไหม
มีเฟอเรโรอะไรอย่างงี้ก็
มีเฟอร์โร
อ่
มีไมโล
ด้วย
า
ก็มีใช่
อ่า
อ่าและนี่ก็คือของกินที่เรากินไปทั้งหมดแปดอย่างในวันนี้นะ
แทน
อ่
ครับ
แทนแท
า
น
ที่เราพูดไปเนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ
ใช
yeah
แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ
่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันก็จะมีช่วงโปรโมชั่น
ใช่มันก็จะมีโปรโมชั่น
อืม
เออ ก็ถ้าใครเจอราคาที่ถูกกว่า
อืม
ก็บอกกันด้วยนะ เผื่อเรา
คอม
อ่า
จะไปสั่งเพิ่ม
เมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้เล่
ใช
<laughs> เออ
ยเออ
หรือใครชอบร้านไหน
แล้วเดี๋ยว
หรือใครชอบกินอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามา
แล้วเดี๋ยวพวกร้านค้าหรือว่าราคาอะไรกันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราแปะไว้ตรง description เนาะ
อ่าถ้าใครสนใจก็ลองคลิกไปดูกันได้นะครับ
อืม
yes
เออ ใน description ก็ถ้าใครมีอะไรจะแนะนำหรืออยากให้เราลอง
ลองร้านไหนเออ
ร้านไหน หรือซื้ออะไรมากิน คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ
เย่
เราก็จะสั่งมาลองให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช
เออ ได้กิ่นกัน เออ หรือว่าอาจจะไม่ของกินก็ได้ อย่างอื่นก็ได้เออ
อย่างอื่นก็ได้ อะไรที่รีวิวได้
อ่าเอ้ยพี่พี่พี่ เห็นอันเนี้ย ลองสั่งมาลองให้หน่อย อะไรเงี้ยเออ
ใช่อะไรที่อยากให้รีวิวรีวิวได้หมด
เออ เราจะเออ
นี่
เรา เราเป็นรีวิวเวอร์แล้วตอนเนี้ย
<laughs>
อ่ะ
ทำทุกอย่างแล้วเออ
ก็สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปลงทุกๆวันศุกร์
yes
สุก
หนึ่งทุ่ม แล้วก็มีวันพุธเว้นพุธ
แล้วก็จะมีคอนเทนต์สั้นนะครับ ลงทุกวันเวลา หกโมงนะครับ ที่ TikTok Facebook YouTube Short และ ไอ จี Reels
อ่า
อ่า
สำหรับวันนี้การรีวิวของเราก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็นะอย่าลืมนะ คอมเมนต์กันเข้ามา อยากให้เรารีวิวอะไร คลิปหน้าจะเป็นอะไร ติดตามกันไว้เลย บ๊ายบาย
เย้ อิ่มหนำสำราญ
เออ